สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลง สอบประมวลผลนะครับ สอบโจมตี ก็มาดูกันเลยว่าข้อมูลมีอะไรบ้าง รอบนี้รอบที่เท่าไหร่นี่ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวมาดูกันนะ รายละเอียดก็จะมีพื้นที่เป็นในเมืองนะครับ ก็ มีเกราะเป็นเกราะหนักหรือเกราะเหลือง ที่ สำคัญเลยคืออันเนี้ย หุ่นมันจะลดเลือดตัวเองเรื่อยๆนะครับ ลด ของ Max HP ทุกๆ1วินาทีเลยนะ แล้วก็ อันนี้คือสำคัญสุด ถ้าหุ่นเลือดไม่เต็มนะครับ จะยิงเบาลงมากๆ นั่นแปลว่าเราต้องฮิวให้เต็ม สองอันนี้โดยรวมสรุปก็คือคุณต้องหา 1 ตัวฮิว 2 ตัวที่สามารถกางบาเรียให้กับ ตัวหุ่นนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เลือดมันลดเป็นลดที่บาเรียแทนนะ มาเริ่มกันนะ ทีมแรกที่ใช้จะตามนี้เลยนะครับ ตัวที่ มาเรียไอดอลเนี่ยจะเป็นตัวกาง barrier มันไม่เชิง barrier หรอกแต่ว่ามันฮิวแล้วเลือดมันเกิดมา มันจะกลายเป็นเกราะป้องกันได้
これいらない。
ทีนี้ผมวน skill ทิ้งก่อนนะครับ โดยเอา ชิโรโกะ
狙いは正確。
ทิ้งไปก่อนเลย ตามด้วยฮิวใหญ่ก่อนนะครับ ฮิวใหญ่อันหนึ่งก่อน เพื่อ ให้มารีไอดอลฮิวอีกทีแล้วมันเลือดมันเกิดแล้วมันจะกลายเป็น barrier
いい写真が撮れそう。あなたに届きますよ。
นะจากนั้นก็ อาดเลยนะครับ ก็สายจริง
こうでないと。
ๆรอบนี้ ฮิว
いい写真が撮れそう。
ฮิว ก็ตาดนะครับ
涼しいですね。
อันนี้
場所を移動します。狙いは正確。
วน skill ทิ้งนะ ก็
はい、
ฮิว
撮るね。
จากนั้นก็ฮิว
あなたに届きますよ。
ครับ ตาดทีหนึ่ง
逃げないでください。
ตาดอีกรอบไม่ทันเอาเคลียร์ทิ้งก่อนฮิวก่อน
大物だ。
แล้วก็ตาดอีกที
撮るね。涼しいですね。
ที่จริง
この思い。
ควรจะฮิวมาเรียไอดอลก่อน เมื่อกี้ผมมึนนะ แต่ก็ประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพ
また次のステージでお会いしましょう。
ทีมแรกผ่านไปนะครับ ทีมที่2ผมจะยืม มารีไอดอล อันนี้จะเป็นตัว meta ของรอบนี้เลยนะครับ ไป
今日もファイト。
เราจะรอค่าคอร์สประมาณ 7 นะครับ เราจะฮิวหุ่นฮิวปุ๊บลดคอร์สให้โนโนมิทันที
あなたに届きますよ。
และโนโนมิซัดเลยนะครับ
です。軍団発射。
อันนี้ปล่อยให้โดนลุมยิงตายไป จากนั้นวน skill โดยใช้อีโอริยิง
逃げても無駄だ。
ก็ มารี
この思い、
ฮิว ลดคอร์ส
真心いっぱいですよ。
ตัด
全弾発射。
เหมือนเดิม นี่ก็วนได้นะครับ
得意反射どもめ。私はこっちだよ。
ทีนี้ ผมจะวน skill ทิ้งนะครับ เดี๋ยวฮิวหุ่นไปก่อน วน skill ทิ้งด้วยนะ
皆さんのお力になりたいんです。ここを少し
แล้วก็ลดคอทิ้งออกก่อน
おかわりならたくさんありますよ。
นี้ ก็วน skill ทิ้งอีกนะครับ เพราะว่า หุ่นตัวที่3ในเลือดมันเยอะฮิวรอบเดียวมันไม่เต็มนะ
この思いと受け取ってください。
สาดนะครับ
全弾発射。
ที่เหลืออยู่อันนี้อ่ะ
おかわりならたくさんありますよ。
skill ทิ้งไป โอเค โดน ปล่อยตายไปก่อนนะ
<laughs> 最高の戦いでした。
ต่อมาทีมที่3นะครับ ทีมที่3นี่จะใช้ฮิวเยอะหน่อย แล้วก็มี barrier ตัวหนึ่งนะ ถ้าโคโคน่าคุณ เนี่ย5ดาว ผมว่าตัวเดียวน่าจะฮิวไหว แต่พอดีผมเพราะผมเป็น4ดาวนะครับ ก็เลยฮิว งัดเลือดได้ไม่ดีนักนะ อันนี้จะรอค่าคอร์สประมาณ 6นะครับ barrier ไปก่อนเลย
すべての方に
แล้วก็ฮิวนะครับ
食い
จากนั้นก็ยิงได้เลยนะครับ
悔しい。悔しい。
อันนี้วน skill โดยการปาฮิวไป
これは没収したやつだから。
barrier เดี๋ยวรอก่อนเลย
行くわよ。
รอคอร์ส barrier
方に
ฮิว
祝福を。
ก็ปาไปนะครับ เหมือนเดิมนะ อันนี้รอค่าคอร์สหน่อยก็ได้
なんでも手伝います。すべての方に
ปาไป สำคัญสุดคือ barrier นะครับ
次もこの調子で。
โดนหมดไหม โดนไหมหมด
それで全力ですか？
เอาอย่างนี้แล้วกัน
アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
ก็เป็นอันจบนะครับ
クリア。次のステージに移動しましょう。
กลายเป็นได้แต้มสูงสุดเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ